ไม่ทัน เอ้ยไม่รอกูเลยวะ
โอ้ พี่มาช้าดิ ผมไปยกมาแล้ว
ได้ไหมเนี่ย
ได้อยู่นะหนักอยู่เดี๋ยวไม่ให้ดู น่าจะมีอยู่
โอ้ ทีมงานมากันพร้อมหมดแล้ว
ใส่ไว้แต่เมื่อวานแล้ว
ตากล้องมาช้าไปหน่อย
เทดู
ผลงาน
อันนี้ไม่มี
เทกว่านี้เผื่อมันซุกอยู่
ได้ไหมได้ไหม เหลือแต่หอยอันเนี้ยไม่มีอยู่มีอยู่
เฮ้ยจริงอ่ะ ไหน
เนี่ย
ดูใน
ไหนวะ
โอ้เห็นแต่นิ้ว
ไม่เห็นว่ะเทเลย
เห็นไหม
เทเลยเทเลยเท กี่ตัววะ
โอ้
โอ้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ด้วย
โอ้มีแต่เหยื่อ นี่ตัวหนึ่งตัวเบลเลอร์อ่ะ
ตัวใหญ่เท่าปลาเลยอ่ะ
นี่ครับ อย่าไอ้นี่ปลามันเข้าเหรอหรือว่าปลาเหยื่อ
ปลาเหยื่อปลาเหยื่อใช่
เหยื่อมันเหรอ อ๋อ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ วันนี้เตรียมทำอะไรเนี่ยจาน
เชือดเลยเชือดเลย
กะว่าได้มาก็ผัดเผ็ด
วันนี้ผัดเผ็ดใช่ไหม
ครับ
เตรียมกันพร้อมหมดแล้วตากล้องมาช้าไปหน่อยไม่ได้ไปอดไปดูตอนเขากู้เลย
เดี๋ยวติดเหลืองเดี๋ยวจัดการก่อนเดี๋ยวเราไปดูตอนทำเลย
โอเคโอเค
ก่อไฟยังไม่ได้ก่อเลยโอ้ยวีก่อไฟดิ
สวัสดีครับผมพบกับหัวขวด แชนแนล อีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เป็น EP ที่ 2 นะครับที่เราไปใส่ปลาไหลมาแล้วก็ได้มากันนะครับ วันนี้เราจะทำผัดเผ็ดปลาไหลกันนะครับผม
ผัดเผ็ดปลาไหล
โดยเราไปเชิญ พ่อครัวหัวขวด มาทำกันนะครับ อันนี้เมื่อกี้ผมก็ได้มาเมื่อกี้ผมก็เตรียมเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะครับแล้วเรามากินกันว่าจะอร่อยไหม อร่อยแน่นอน
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำผัดเผ็ดปลาไหลนะครับ อาจารย์ ตอไปใส่บั้งรันมา นี้ได้มาตัวหนึ่งตัวใหญ่อยู่ครับนี่ครับสับเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงเครื่องเทศ อันนี้เป็นกระชาย พริกไทย
ไหนไหนไหนขอดูหน่อยดิอะไรบ้างเครื่องเทศ
นะ
อันนี้
อันนี้พริกไทย ไม่เต็มร้อยครับ
เป็นไง
มีอยู่
ฟันหลอ
50 50 อันนี้กระชาย อันนี้ใบกะเพรา อันนี้ใบยี่หร่าครับ บ้านผมเรียกยี่หร่าครับแต่ว่าที่อื่นไม่รู้ว่าเรียกอะไร
ที่นี่ก็เรียกยี่หร่าแล้วนะ
อันนี้ใบมะกรูดที่ฉีกแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นพริกแกงนะครับพริกแกงเรา ตำเองครับใช้เป็นพริกแห้งนะครับพริกแห้งกระเทียม
รสชาติน่าจะซูซ่านะดูนะ
แล้วก็ พริกไทยสดนะครับ นิดนึงครับผม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราตั้งกระทะแล้วก็ทำการลงมือกัน ครับผม
หน้าบ้าน ยาฆ่าเชื้อ
อย่าฆ่าเชื้ออย่า จวด
ยาฆ่าเชื้อตาสิงห์บลู
ไม่เอาไม่ได้โฆษณา
เอาไม่ได้โฆษณาไม่ได้โฆษณา
มีเอามืออังดูนี่เหมือนไอ้ดาดหน้าไก่อะ ร้อนเนาะ
เฮ้ย
อย่าเยอะอย่าเยอะ
แก้วเดียวแก้วเดียว
กูสับมึงนะ
สอนน้องกินเหล้า
โอ้ไม่ต้องสอนมันหรอก
โอ้แดกตั้งแต่ประถม
เป็นไงพี่พอมาบ้านผมอะเป็นอย่างเงี้ย ไม่เอาไม่เอา
อืม
อย่างเงี้ยเชิญเชิญเชิญไอ้สัส
ที่กินกับที่กินที่อื่นโชว์โชว์
กินกับสาวไม่ได้เลยเลย โอ้
เจอสาวนี่ชวนชนอย่าง
ชนอย่างเดียวเลย
อืม
เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ตั้งกระทะครับถ้าตั้งแบบนี้มันจะผัดไม่ได้ครับ
จำได้ว่าคลิปที่แล้วก็เล่นมุกอย่างนี้กันอยู่นะ
มุกเก่า มุก
ขอน้ำมันนะครับ
นี่ถ้าเขาอยู่เขาจะบอกว่าไม่มีมีแต่ขอไข่กับขอขวดนะ
อันนี้ ไม่ได้เปลี่ยนชื่อกับเขานะครับเขาเป็น E10 E7 E8 E5 E6 อะไรก็ ไม่เปลี่ยนนะครับอันนี้เป็น น้ำมันพืชเหมือนเดิม ใส่ไปนิดนึง
เนี่ย
เพราะว่าเล่นเยอะเดี๋ยวไปทับกันแล้วนะ ทับทีก็มีนะ
นะครับ เริ่ม
ใส่น้ำผิด
เอาพริกลงนะครับ มันเป็นพริกแห้งนะครับอย่าพยายามอย่าให้มันไหม้ ถ้าไหม้เกินอ่ะมันจะขมครับอยู่ผมบอกว่ามันจะทำให้หมู่บ้านเนี่ย
กูว่าแล้ว
จาม
ทำไมพ่อครัวกูใส่แมส รู้ทางนี่หว่า
จามทั้งหมู่บ้านนะครับ ทานหมดเลย ครับ โอ้
มันยังไม่ตาย
ปลาไม่ตายนี่หว่ากระเด็น
ผักดีแล้วผัก
โอ้โหแม่งกินได้ไหมเนี่ย เผ็ดจัด เดี๋ยวเรารอ ให้เนื้อปลาไหลแห้งครับ ครับเราต้องคนเรื่อยๆนะไม่งั้นเดี๋ยวพริกมันจะไหม้ครับเพราะเราใช้เป็นพริกแห้ง
โอ้ย โอ้ย
ถ้าไฟแรงไปเราก็ ยกกระทะขึ้นก่อนนะครับ
นี่เป็นการปรับไฟใช่ไหมเนี่ย
ครับผมอันนี้เป็นการหลีไฟครับ
โอเค
ไม่ครับ
เฮ้ยจาร ต.จาร ต.มึงไปยืนฝั่งนู้นดิกูรู้แล้วกูอยู่ใต้ลมไปนู่น โอ้โหแล้วพวกปิดพัดลมด้วย
เดียวน้ำมาใส่นิดนึงน้ำใส่ในครกอ่ะ ใส่
นิดเดียว
อ๋อ
โอ้โห
นี่ พอแล้วครับจามกันทั้งหมู่บ้าน ผัดแห้งๆมันจะอร่อย อันนั้นเอาวางก่อนเอาเครื่องปรุงปรุงก่อน เอาเข้ามาใกล้ก็จะ อาการก็เหมือนจะเหมือนคนอื่น เนื้อเหลือง น่าอร่อยครับ
เหลืองแล้วเหลืองแล้ว
เนื้อเหลือง น้ำตาล น้ำตาลซอส รสดี เหี้ยแม่งเปิดใหญ่เกินอ๋อเค็ม เปรี้ยวเมื่อหวานมั้ยนะมาเอาซอสมาใส่
ซอสปรุงรส
ตาน้ำมันหอย เอาน้ำมันหอย
กูนึกว่าแกลลอนน้ำมันเบรก
เอาใส่นะ โอ้ยแม่งพริกแห้งครับ โอ้เข้มข้นจัด
น้ำใส่ไม่ได้ครับ หลุดมือทำไงเนี่ย
เดี๋ยวจบปิดคลิป
จบเลย ร่วงวับโอ้ อดกินครับพี่น้อง ถ้าเป่าดิถ้าเป่าเย็นอ่ะมันจะไม่อร่อยตักแล้วใส่เลย
อีกะเหมาะขนาดอีกะอีกะอีกะเหมาะขนาด เรียนแบบเขา
นึกว่าครัวป่าไผ่
นะครับเสร็จแล้วครับ ดูใกล้ๆครับ เป็นตาแซ่บบ่
โอ้ร้อนเลย
จัดเลยครับนี่ครับ
เดี๋ยวขูดๆด้วยก้นกระทะน่ะน่าจะอร่อยว่ะ
เผ็ดอะไรพี่
เข้มดิ
ออกกลิ่นไหม้ๆนิดนึงครับ อันนี้เขาเรียกว่าผัดเผ็ดไม่ใช่ผัดกะเพรา
Okay.
มันต้องรสชาติแบบนี้ครับ ถึงจะอร่อย
อื้อหือควันฉุยเลย
ก็เดี๋ยวเรา ไปชิมกันนะ ว่ามันจะเหลือแค่ลายจานไหม ใครมาช้าก็มาล้างจานเด้อ
<laughs>
จริงๆอ่ะบางคนอะกั้นหายใจกินนะแต่ว่าอันนี้แบบไม่ต้องกั้นเลย
อ่ะจริงๆซื้อหายใจด้วยพร้อมกับดื่มเข้าไปด้วยดิ
No.
เมา เมาก่อน
อื้อหือ
เลียช้อนด้วย
เดี๋ยวคนไม่กิน
ลิ้นเหมือนจะมีความชำนาญนะเราเนี่ย
ให้พ่อครัวนะ
นี่ยาฆ่าเชื้อครับดับคาวด้วยแหม หลายปีแล้วที่ไม่ได้กิน น้ำใสๆแบบนี้เขาอะไรนะฆ่าเชื้อจากป่า
ปลา
เดี๋ยวลองชิมดูนะ
มันแบบเอากระทะตั้งอ่ะ เอากระทะดำๆอ่ะ
ยกเข้านี่ รู้เลย สมัยเรียนมัธยมครับนี่แหละครับเกือบไม่จบ
โอ้ร้อนจริง โอ้แต่กินไก่นี่แบบแทบไม่รู้สึกเหล้าเลยนะ
อันไหนเนี่ยนะ
เออฆ่าเลยอะ กินกันได้เลยอะ
นี่ครับ
เป็นไงรสชาติ
เยี่ยม
เป็นไงบ้างอ่ะไม่อธิบายรสชาติให้ฟังเลยอ่ะ
คือแบบรสชาติมันจะแบบ
อธิบายก็ได้ไม่ต้องกินแล้วเดี๋ยวกูกินมั้ง
<laughs> เดี๋ยวไม่ได้กิน
ออกแบบ เผ็ดเผ็ดนิดเผ็ดเผ็ดนิดนิดแล้วก็
ไม่นิดแล้ว
เวลากินเข้าไปอ่ะมันจะรู้สึกแบบ ตอนกินอ่ะอร่อยแล้วก็มันจะแบบออกเผ็ดท้ายๆหน่อย
หอมกะเพรายี่หร่า
ต้องกินร้อน
หอม หอมเครื่องปรุง
เอาวีลองยัง
เราต้องฆ่าเชื้อก่อนนะ
คือจริงๆอ่ะประเทศไทยอ่ะ หาไอ้ ยาไวรัสไอ้อันเนี้ยอะไรนะวัคซีนอ่ะนานแล้วนะที่คนไทยไม่ค่อยติดอ่ะเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
นี่ไง ยาไวรัส
กินยาฆ่าเชื้อทุกวัน
ตักไปเลยโห เออโชว์กล้องเลย
นี่นะไม่มียอดนะมียอดนะมึงเรียบร้อยเนี่ย
เป็นไงครับ
ไงเป็นไง
แซ่บอีหลี
ร้องไห้อ่ะ กินกับข้าวแบบร้อนๆสุดยอด
อืม
สุดยอดเลยอ่ะ
ไม่อันนี้ไอ เวลาเขาต้มนะเคยรู้ว่า เอาไอ้ ถังตั้งใช่ป่ะ
เดินเร็วจังวะ
ถังตั้งแล้วก็มีท่อ
นึกว่าฟุก
ใส่ท่อไออ่ะไอท่อแบบ พันกับ
ก็ไอที่มันดัดไม่ได้น่านะ
IMC อะนะ
ก็ไอ
คล้ายๆว่าเอาแบบเหมือนคล้ายๆแบบหยดก็ได้ ฟางมัดติดอ่ะเป็นแบบพันๆนั่นน่ะเป็นมัดๆอ่ะ
เราใช้บ้องไม้ไผ่
บ้องไม้ไผ่ก็ได้
ทำไมอ่ะไปมัดทำไมอ่ะ
ฮะ
เอาไปมัดทำไมอ่ะ
แล้วเอากระทะตั้งข้างบนใช่ป่ะ
อืม
เอาถังน้ำมันตั้งกระทะตั้งข้างบน
อืม
แล้วก็มันจะมีท่อมา ตรงไอ้รางอ่ะ แล้วก็เขาไปต้มให้มันเดือด
ถ้ามันหยดนะเอาไปให้มันหยดแล้วเอาแก้วไปรอง
มันไอมันจะขึ้น แก้วไปลอง
ปักแล้วก็เป๊กกันมันเลยโอ้มันจะกลายหน้า
อ๋อเหมือนให้มันขึ้นไปคอนเดนซ์ข้างบนอย่างเงี้ยแล้วก็หยดลงมาเงี้ย
แหละ
น้ำข้างบนเจอน้ำบนข้างเย็นใช่ป่ะ
นะ อืม
เจอน้ำเย็นน้ำเย็นปุ๊บมันก็จะตกเป็นไอหยดลงมาไหลมา
อืม
เหมือนน้ำส้มควันไม้แหละพี่
อืม
สูตรเดียวกัน
แต่ถ้าใครไปลองช่วงแรกๆที่ตอนมันขึ้นอ่ะ ขึ้นแรกๆเมาแหละนะ
หัวเชื้อ
หัวเชื้ออันนั้นอ่ะ ขวดมันจะได้ประมาณขวดหรือขวดสองขวดนี่แหละหัวเชื้อ นี่มึงตั้งใจมากินเลย
วีสายแดกไง
ตามถึงชื่อพี่
แต่แม่งเผ็ดติดโคนลิ้นเลยอ่ะ
ตามชื่อนะ
ถ้าเยอะก็กิน
เสียงเปลี่ยนเลยเสียงเปลี่ยน
ขี้มูกไหล
ก็ เดี๋ยวไหน พ่อเขาได้ปลาซักเกอร์มา ลองเอามาแล่แล้วมาผัด
เออมา
เอามาเผาเลยวะ
อยากลองกินเออปลาซักเกอร์
กูรอเป็นปีแล้ว
รอปลาทักเกอร์
หายากเหรอวะ
ยาก
ยากเหรอเนี่ย
มันไม่ยากหรอกปลาทักเกอร์อ่ะ
ตลาด
เขาทิ้ง
มันเอามาขายนะพี่
เหรอ ต้องช่วยกันกิน
ตลาด โล40หรือเท่าไหร่นี่แหละ ไอ้ชักเกอร์นี่แหละ
มีขายแล้วเหรอ
เออ ก็เพิ่งเห็นไอ้อาทิตย์ที่แล้วไง
ใหญ่ปะ
ปกติไม่ค่อยขายนะ
ใหญ่อยู่
ถ้าเขาขายต้องใช้ใหญ่จริง
ใหญ่เขาไม่เอาตัวเล็กมาขาย พูดเรื่องจริงนะ
เหมือนนั่งร้องไห้อะ
มาวะ
คำสุดท้ายแล้วใครไม่มาก็ไม่ได้กินนะ
เผ็ดร้อน เผ็ดร้อน
วีสายแดก
โอ้ผมไม่ได้กินเลย
แดกหมดแล้ว
ไม่กินเลยเนี่ย
เลียจานโชว์เลยดิ
โอ้โห ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกมั้ง
อืม
คนมาทีหลังไม่ต้องมาชิมแล้วนะ
นี่ครับสมคำล่ำลือครับ เหลือแต่ลายจาน
หมดเลยเหลืออะไรจ้ะ
อร่อยนะ
สุดยอดไหม
สุดยอด แต่ถ้าคนกินไม่เผ็ดก็
มึงก็เอาไปล้างน้ำก่อนค่อยกิน
ใช่ เอาไปก้วงๆน้ำก่อน <laughs> แต่อันนี้สำหรับคนเผ็ดมันเผ็ดร้อนแต่อร่อยมาก ยอด very good
นะโอเควันนี้ก็ เรียบร้อย
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หัวขวด แชนแนล นะครับผมเดี๋ยว วันหลังเราจะมาอะไรให้ดูอีกก็โปรดติดตามกันนะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ